พี่น้อง สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีท่านผู้ชม แป๊บหนึ่ง โอ้ย เป็นหวัด เซ็งเด้ กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮัก สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน ตอนนี้เข้ามาในเมืองพี่น้องจ๋า ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะ โอ้ย มันบัง จักเวลาเท่าไหร่ โทษ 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 ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมง จะ 3 โมงแล้ว บ่าย 2 โมง 44 นาทีฮะ เข้ามาในเมือง กำลังรออีมีไปซื้อปลาแดกอยู่ ปลาแดกแซ่บ จ้า ปลาแดกแซ่บ เป็นหวัดแม่ เดมาแล้ว โอ้ย เอ้า มันซื้อมาแล้วนะ คำว่าใจแต่ว่าสู ฮะ <laughs> เฮ้ย สรุปแล้วมึงซื้อมาเท่าไหร่นะ
แพ็คหนึ่ง
อ่ะ แพ็คหนึ่งปะคืด นี่แหละของมัน บ่ แพ็คหนึ่งปะคืออันเลย คือเหลือ จักขวด
12 ขวด
ฮะ
กินฮอดดำนา
ก็ดีคือกัน เพราะว่าถ้าบ่ค่อยได้เข้ามา
ซุมื้อบ่ค่อยได้เข้ามา เมื่อก่อนอาจจะมาบ่อยเนาะ ซุมื้อนี้
เมื่อก่อนนั้นจะมาบ่อย
2 อาทิตย์จังได้มาเทื่อหนึ่ง เวลาของเบิดเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็
เพราะว่าหยังจังบ่ได้เข้ามานะ บอกเหตุผลไปตามตรงโลด
ว่าจังได๋
บ่มีบ่อนจอดรถทางหน้านั่น บอกตามตรง
อันนี้ก็เข้าด้านหลัง
อันนี้เขาเข้ามาทางหลังตลาดพี่
ว่าถ้าจำเป็นก็ได้มาตลอดคือเก่าหั่นแหละ อันนี้มัน
แม่น บ่ค่อยได้มา คันจำเป็นก็ได้มา
อันนี้บ่ค่อย
มันบ่มีบ่อนจอดรถพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าตลาด รถหลายอีหลีเนาะ ซุมื้อนี้นั่น จ้า สิได้เมือแล้วจ้า จ้า มากินแหน่ กินหยังนะ บ่เป็นหวัดตื่มบ่
น้ำพี่น้อง แก้วละ 5,000 กีบ 10 กว่าบาท
มาซื้อน้ำต่อ
เอาส้มผู้ไปซื้อน้ำ
ต้นมะไข่วะนี่ ฮะ โอ้ย <laughs> ก็เป็นบ้าเนาะ เดี๋ยวเฮ้ย ฮังนก ต้นส้มผู้ยังได้ไปปลูกอยู่เฮือนในเมือง
มันเป็นแล้วรอบหนึ่งมันเบิดแล้วเป็นอีกแล้ว
แล้วมันจ่อดอกมาจ่อหมากออกมา
มา นี่
เป็นผู้ไอ้
อันนี้ เขาอยากได้เป็นประเภทต้นไม้ปลูกอะ เงินตะวง ตะวงขายของน้อยปากตลาดเลย
บ่ได้มาบ่แม่นบ่
อยู่บ้านหนองบัวแล้วต่อต้นไม้ขาย
ซื้อน้ำแล้วก็สิเมื่อพี่น้องจ้า เฮายังบ่ทันไปเอาน้ำมันแสงคำมากินจักเทื่อ เดี๋ยวพู้นแหล้วว่างๆพู้นแหละจั่งสิไปเอา พอดีอันมาทางนี้นะก็เลยเอาตุกน้ำมาซื้อเลย เอาลงมาแคท ขนมนะว่างอะไรเฮ้ยเทิงโต๊ะนะแตงโม โอเคค่ะ สบายดีป่ะลุงลูกหลานคำแพง
ดีป่ะลุง
จะมาอย่าง
ค่อยมาสิ
หึ
มาถ่ากินขนมเฮ้ย เฮ้ยหูจาก
ขนมข่อยก็มี
มี
ขนมข่อยก็มี
เอา มีเจ้าคือแนมเบิ่งของข่อยจ้ะ
นี่เนี่ย
บ่ได้แนม
ข่อยบ่ได้แนมมาซะ
ข่อยขอเบิ่งแหน่ลุง ข่อยขอเบิ่งแหน่อีลุง
ใส่ขาตั้งกล้องเด้
มันก็บ่มีผู้รองผู้ห้อง
เลิศมากค่ะ
เจ้านายต้องเฮ็ดเอง
นี่ของใคร
ลูกน้องก็แม่นซองนี่แหละ
นี่ของหนูเพราะว่าหนูเอาลงมา
ไปดูที่ ช่องบ่าวฝั่งลาวนะคะ จ้า นะ
สั่งกระเทียมก็น้ำตาลก็คือได้แต่น้ำปลาแดก
ไปไหนก็ใครแล้วก็ได้ โอ้ย โอ้ย จะไม่ไหวจริงๆน้ำมูกไหลแล้ว สงสัยกินแตงโมแน่นอนค่ะอย่ามาพี่ค่ะ ไม่พี่รู้หรอกคำให้ บอกลุงกินหน่อยนะไหมลุงกินหน่อยสู้ๆค่ะ สู้ๆ มาหอดเฮือนเลยพี่น้องจ้า
มันจะมาต่อเธอแรกเยอะแยะแยะ นี่
ถ้าผัดมุมแถวบ้านนี่โอ้ยจะกระดาษที่สุดเนาะ มาหอดเฮือนแล้ว ลุงกินหน่อยซื้อแตงโมจากลูกนี่นะ หืม ดูมันหิวมันนะ นั่งเขาแล้ว จะสีอะไรนะ
ขอย่านมันดอกนั่งโลดแล้วมันมา
มังลุงสิเอามันไปก่อน
มันสิหักคอมัน เอาใส่แขน
ฉันเหนื่อยเด้ เพลียได้หิวข้าว นี่ไง นี่ ท่านผู้ชม ของใครนะ ม ใช่ แค่มาค้างอ่อนๆแอดๆแค่นี้ เอา โหมันยังวะขอบคุณค่ะนางวะ
สบายดีพี่น้องอ้าวขอบคุณค่ะ
อืมไม่ใช่ของเธอ
ไม่เลยพี่
ป้าลุงแล้วมันป้าโอเค
ไม่มีชื่อ
จริงหรือเปล่าทำไมมันหลายใบแท้
งั้นพอให้ดูพี่ เงิน$500นะพี่น้องเนาะแต่ยังบ่ทันหูว่าเป็นของไผ
โอ้ยมานั่งหาก่อนสนะ
เอา
ขอลีลาก่อนจักหน่อยหนึ่ง
รอให้ป้านางน้ำได้ลอย
เนาะ
สงสัยมีสื่อกันนอน
เอา อืม
นางค้าเลย
ฟันเอา
อีรอให้ป้านางน้ำเยอะ เออร้านซ้าว่าให้นางน้ำเลย โอ้ยหอนเลย
นี่ ป้าทั้ง
โอ้ย
เมืองนอกพู้นแหละฝากมาให้น้องมินนี่ว่าซั่น
เจ้าว่า
ให้น้องมินนี่จัก100 200 เด้อว่าซั่นว่าเพิ่นฝากเงินมา500
บ่ได้ซื้อ เครื่อง เป็น
ได้
น่ะ
เพิ่นบ่ได้ฝากมาให้เรา โดนแล้วเนาะ โดนแล้วเพิ่นบ่ได้ฝากมาเพิ่นก็เลยฝากมาให้เรา
ไปนอนเอาโทรศัพท์นี่ไปเบิ่งแล้วซื้อใหม่ซะ
อืม
เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นโอ๊ยมึงมาเศร้าหยังนะครับไม่กูนะหึ ให้หนูหน่อย200จ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยมือเปื้อนบ่ลูก
ขอบคุณ อีลอยมาให้ป้าที่ให้ลูกหล่ะ
เงินขนม
โอ๊ยเออ
โอ้ย แบงกาโน่
ขอบ ทำมา
ขอบคุณอะไรนะป้าเด้อไทยร้านหน่อยเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อป้า
บอกนะไหม
ว้าวลูก
ว้าวลูกอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
เอาว้าวว้าวว้าว
ทำไมปิ่นหัวกลับลงคะคุณพี่
ขอให้ป้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ว้าว
ขอให้ป้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ว้าว
ว่าได้ไหมลอย
ว้าวลูก
ว้าวว้าวลูกว้าวว้าวไปไป
ข่อยอาย
หกโมงสมุนแพงแพง
อ่ะข่อยประเทศว่าประเทศเอาแทนเด้อ
น่ะ
อันนี้หน่วยละหากับบ่ให้บ่อยากได้
ประเทศว่าแทนบ่ แต่
ประเทศ
อยาก
ประเทศ
บอกประเทศ
ได้ทอง
เราเนี่ย
ก็เอานะจะบอก
มาเซ
ขอบใจละลายเด้อป้าเด้อมามาลูก
แต่ป้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อป้า
เอาหน่อยไหมลูก
แต่ป้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อข่อยอายว่ะจ้ะ
โอ้ย ข่อยอาย
อายก็เป็นแหละ
ว้าวนะแม่ว่าตามลุงนะขอบใจหลายๆเด้อป้าให้อยู่ดีมีแห้งเด้
อาย
โนพร้อม
อ
ขอบใจละลายเด้อป้าเด้อโอ๊ยมาเทนตัวเอง
โอ้ย เยินมากเยินมากเลย
ขอบใจละลายเด้อป้าเด้ อขอให้ป้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อแทนหนูหน่อยเด้อ ร้านสาวอาย
ถูกซานะแม่ถูกนะแม่
อ่า
ถูซ่ากันลูกถูซ่ากันถ้ามาบอก
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆป้า
ขอบใจเด้อป้า
ขอบใจละลายป้า
ให้ป้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ ว้าวนะแม่
เจ้าคือได้ไปซอยลายเซ็นแท้
ให้ป้าเทนย้ำๆนี่นะใบหนึ่งเนี่ยฮะร้อย
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยขอบใจหลายๆขอให้เอื้อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใช้หลายๆเนาะ
980
มีเงินใช้หลายๆก็คอยส่งมาให้น้องๆนุ่งๆแบบนี้ตลอดไป
แมนเอ้ยแมนแมน
ที่สำคัญก็ให้อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละเอาอายุมั่นขวัญยืนเนาะโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาใกล้มาคัด
เฮงๆรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้นะคะ
เอื้อเราบ่ค่อยเล่นเลขดอก
ห่วยเพื่อเล่นเพื่อซื้อไปถือเนาะ
ให้น้องมินี่200เฮา300ยังบ่ทันแลกดอกเดี๋ยวสิไปแลกใส่
อีเมล101บ่แม่เอาบ่แม่น
ไม่มีค่ะ
อีลอย
<coughs> อันนี้น่ะ จะสิใช้ให้เป็นประโยชน์เอ้ย
เอาให้ลุงเก็บให้เอา
เฮาน่ะ ซื้อกับข้าวกับน้ำในเรือนในซานนี่แหละเฮาน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
เอาเพิ่นบ่จับเพิ่นยาก
มือเปื้อนบ่จับได้นางงาม
ย่านโควิด
สิไปแล้วนี่ขอบใจป้าใหม่
ขอบใจป้าละลายเด้อ
ขอบใจป้าขอบใจลุง
ป้าอะไรเด้อ
ขอบใจเด้อลุง
ขอบใจเด้อลุง
ก้มหัวลงติ
โอ้โหลงค่าขนมหนูน้อย ค่าขนมนู่น
บ่ว่าบ่จา ขอบใจพี่น้องทุกคนทุกคนที่ติดตามพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายแม่ลูก
เนาะ ขออนุญาตจับเงินมื้อนี้บ่ได้จับหลายมื้อละ ตอนแรกว่ามื้ออื่นจะเข้าไปโอ๊ยมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นมื้อรวยบ่ไปไสทางนั้นมื้ออื่นนะ ก็เลยมื้อนี้จำเป็นต้องไปเอา จั่นเพิ่นสิไข้ขึ้นหนักเดี๋ยวเขาสิบ่ให้เข้าธนาคาร <laughs> ก็เลยไปเอาก่อน โอ้ย200กันได้เท่าไหร่นี่ตั้ง5,000กว่าไปเด้อนางงามนี่ สิบ่ฮ้องบ่ไห้อีกเนาะบัดนี้เหรอ บ่ ใส่ตอดไป อย่าบอกมันเด้อ นั่นแหละ
บอกกับประเทศกับพ่อเด้อประเทศใหม่หนึ่งเด้อ
ต้องบอกมัน
นี่แหละ
ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย